สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ผมสุริยะมิตรแท้ประกันภัย วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองอะไรบ้าง ข้อยกเว้นที่ประกันชั้นหนึ่งไม่คุ้มครองมีอะไรบ้าง ตามไปฟังกันเลยครับ ประกันประเภทหนึ่งหรือประกันชั้นหนึ่งให้ความคุ้มครองคร่าวๆดังนี้ คู่กรณีบุคคลภายนอก ทรัพย์สินของคู่กรณีให้ความคุ้มครอง รถผู้ทำประกันภัย รถชนแบบมีคู่กรณี รถชนแบบไม่มีคู่กรณี รถหาย รถไฟไหม้ รถน้ำท่วมให้ความคุ้มครอง คนในรถของผู้ทำประกัน อุบัติเหตุที่เกิดจากรถ ชีวิตร่างกาย ค่ารักษาพยาบาล ประกันตัวผู้ขับขี่ให้ความคุ้มครอง มาดูภาพประกอบความคุ้มครองประกันชั้นหนึ่งกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น โจรกรรมงัดแงะก็ได้ความคุ้มครอง รถชนรถคุ้มครองทั้งรถคู่กรณีและรถเรา ชนเสาไฟก็ คุ้มครองทั้งเสาไฟและรถของเรา รถตกข้างทางก็ได้ความคุ้มครอง รถหายก็ได้ความคุ้มครอง รถหายต้องมีกุญแจไว้เรียกร้องด้วยนะครับ รถไฟไหม้ก็ได้ความคุ้มครอง รถน้ำท่วมก็ได้ความคุ้มครอง รถน้ำท่วมคือรถจอดอยู่แล้วน้ำเข้ามาท่วมนะครับ ไม่ใช่ว่าข้างหน้าน้ำท่วมแล้วเราขี่ไปอย่างนี้ ไม่คุ้มครองนะครับ รถชนกันหลายคันก็ได้ความคุ้มครองนะครับ มาดูกรมธรรม์ประกันชั้นหนึ่งมีความคุ้มครองอยู่ 3 ช่องหลักๆ ดังนี้ช่องที่ 1 ความรับผิดต่อบุคคลภายนอก ชีวิตร่างกายบุคคลภายนอก 500,000 บาทต่อคน 10 ล้านบาทต่อครั้ง ความเสียหายต่อทรัพย์สินไม่ว่ารถยนต์บ้าน หรือว่าอื่นๆนะครับที่เป็นของบุคคลภายนอก 2 ล้านบาทต่อครั้ง ความเสียหายส่วนแรกอันนี้ไม่มี ช่องที่ 2 รถยนต์ของผู้เอาประกันภัย ไม่ว่ารถยนต์เสียหายสูญหายไฟไหม้ ความเสียหายต่อรถยนต์ทุนอยู่ที่ 480,000 นะครับ จะจ่ายไม่เกิน 480,000 นะครับ ความเสียหายส่วนแรกอันนี้ไม่มี ถ้ามีก็จะระบุไว้นะครับ รถยนต์สูญหายไฟไหม้ ทุนประกันอยู่ที่ 480,000 นะครับ ถ้าสูญหาย หรือว่าไฟไหม้จะได้ไม่เกิน 480,000 นะครับ ช่องที่ 3 ความคุ้มครอง ภายนอกเอกสารแนบท้ายหรือความคุ้มครองผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารในรถนะครับ อุบัติเหตุส่วนบุคคลเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพถาวร ผู้ขับขี่ 100,000 บาท ผู้โดยสาร 100,000 บาทต่อคน ทุพพลภาพชั่วคราว ผู้ขับขี่ไม่คุ้มครองนะครับ ผู้โดยสารก็ไม่คุ้มครอง ค่ารักษาพยาบาล คุ้มครอง 100,000 บาทต่อคน ประกันตัวผู้ขับขี่ 300,000 บาทต่อครั้งนะครับ มาดูข้อยกเว้นประกันชั้นหนึ่งไม่คุ้มครองอะไรบ้าง ข้อ1นะครับ ใช้รถนอกเขตประเทศไทยไม่คุ้มครอง ใช้รถผิดกฎหมาย ใช้รถลากจูงผลักดัน ใช้ในการแข่งขัน มีแอลกอฮอล์เกิน 50 มิลลิกรัม ไม่เคยมีใบอนุญาตขับขี่มาก่อน ถ้ามีแล้วใบอนุญาตขาดอายุนี่ก็ให้ความคุ้มครองนะครับ ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงที่กล่าวมานะครับ ประกันชั้นหนึ่งไม่ให้ความคุ้มครอง ท่านใดต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าต้องการทำประกันทักแชทมาได้ครับ